ว่านักท่องเที่ยวที่ตัดสินใจจะเดินทางมาเที่ยวในจังหวัด
ไม่นานก็จะมีงานอื่นๆทยอยตาม
จากนี้แล้วเชื่อว่าในงานหลาย ๆ ท่านรอคอยที่จะรับชมนะคะ
สุโขทัยครับท่านจะได้นำเรียนข้อมูลในส่วนของพื้นที่
รู้รับทราบและก็ตระหนักไปจนถึง
ที่ยาวนาน จังหวัดสุโขทัยเราได้ขึ้นชื่อว่าเป็น ราชธานี แห่งแรกของประเทศไทยตามประวัติศาสตร์ที่สามารถจะสืบค้นได้นะครับ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับแล้วก็ได้กำหนดให้วันที่ สิบเจ็ด มกราคม นะครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เป็นเรื่องของก็ได้เพิ่มกิจกรรมมันน่าจะมีกิจกรรมอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเป็นการเทิดพระเกียรตินะครับก็ได้จัดกันมาโดยให้องค์การบริหารแห่งนี้หรือว่าสถาบันแห่งนี้เนี่ยเป็นมีฝีไม้ลายมือในเรื่องของการที่จะถ่ายทอดในเรื่องของประวัติศาสตร์ให้กับพวกเราให้กับลูก
ไทยเรานะครับ
ราชพิธีนะครับในวันที่สิบเจ็ดเนี่ยเพราะฉะนั้นพอพอเป็นวันราช
เทศกาลลอยกระทงเนี่ย วันธรรมดานี่พี่น้องประชาชนมาเที่ยวประมาณ สองหมื่น นะครับวันหยุด
ให้รับผิดชอบในเรื่องของการแสดงแสงเสียงนะคะชุดอานุภาพพ่อขุนรามคำแหง
แสนคนเราก็ยังเอาอยู่นะคะสามารถ รองรับได้โดย อย่างที่ท่าน
ในเรื่องของการเทิดพระเกียรติเท่านั้นหรือในงานนี้มีฮะมีเรื่องของ นำเสนอไว้ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัยโดยเป็นตลาด
การจัดเตรียมในส่วนของอาหารและเครื่องดื่ม